การใส่ฟิล์มนะครับมันจะมีแกนแล้วก็มี ตัวนี้ เป็นตัวเฟืองเราไว้สำหรับใส่แกนเปล่าเพื่อที่จะ ไว้รองรับฟิล์มที่ถูกซีลแล้วก็ไข น็อตออกมา ตัวแหวนรองเอาออกเราก็ใส่อย่างนี้ครับเข้าไป แล้วก็รองด้วยแหวน ไขตรงนี้ให้แน่นด้วยประแจ ส่วนสำหรับฝั่งนี้ ทำเช่นเดียวกัน การใส่นะครับให้ใส่ฟิล์มจากข้างในออกมาข้างนอกเราทำยังไงเราประกบ ตัวสีส้มเข้ากับแกนกระดาษของมัน แล้วก็ ใส่เข้าไป ในเครื่อง พร้อมกับใส่แหวน แหวนตรงนี้โดยปกติควรจะเท่ากันทั้งสองด้านเพื่อที่จะให้มัน เสมอกัน ฟิล์มที่ใส่นะฮะ ดึงออกมา อ้อมแกนเหล็ก แกนเล็กและก็แกนใหญ่ อ้อมจากข้างบนแกนเล็กแล้วก็แกนใหญ่เห็นไหมครับ อ้อมออกมาเสร็จแล้วมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ให้ฟิล์มเข้าไปที่เซ็นเซอร์ด้วยตรงนี้คือหัวปั๊มแล้วก็แท่นรองให้ใส่ฟิล์มระหว่าง2อันนี้เสร็จแล้วก็อ้อมเหล็กเหมือนเดิมเหล็กใหญ่แล้วก็เหล็กเล็ก อ้อมขึ้นมา จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับฟิล์มจะอ้อม เหล็กแกนเล็ก แล้วก็มาแกนใหญ่แล้วก็เข้าผ่านระหว่างหัวปั๊มออกมาทางด้านนี้สุดท้ายก็คืออ้อมขึ้นมาเป็นแกนนี้อีกตัวเซ็นเซอร์เห็นไหมฮะ แผ่นฟิล์มจะต้องอ้อมเข้าไปเซ็นเซอร์เพราะเซ็นเซอร์ตรงนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ระหว่างตาไฟเพื่อที่จะให้เครื่องซีลมันหยุด หันมาดูหน้าเครื่องเมื่อเราเปิดสวิตช์ทำงานไฟเขียวก็จะติดให้รอไฟเขียวประมาณสัก5นาทีมันจะสลับมาเป็นไฟแดงถือว่าเครื่องซีลพร้อมสำหรับครั้งแรกครั้งต่อไปก็ซีลได้เลย ปุ่มนี้เป็นปุ่มเลือก auto หรือ manual ตอนนี้เราเลือกเป็น manual ก่อนจะเห็นว่าพอเปิดปุ๊บถาดมันจะแลบออกมาเพื่อที่จะรอรับเมื่อเครื่องซีลพร้อมจะเห็นว่าไฟสถานะสีเขียวมันจะดับแล้วสีแดงมันจะติดตอนนี้เราทำเป็น manual นะครับ เวลาซีลเราวางแก้วลงไป แล้วเราก็กดปุ่มสตาร์ท จะเห็นว่า มันจะแลบออกมาเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ อยู่แน่นคราวนี้เราจะมาลองดูการซีลแบบ auto บ้าง แบบ auto เครื่องจะทำงานแบบอัตโนมัติให้ปรับสวิตช์ไปที่ auto เสร็จแล้ววางแก้วลงไป เห็นไหมครับแบบ auto น้ำ โอเคไม่ออกอุณหภูมิตั้งแค่155ก่อนสังเกตเวลา test น้ำให้ลูกค้า โอเคเรียบร้อย